วิดีโอ
โอ้โหยอดผักหวานกำลัง ออกแตกช่อสวยๆเลยฮะนี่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 ผักหวานป่านะ โหมี มีต้นเดียวแต่เขาว่า ดกมากๆเลย นี่แหละฮะต้นผักหวานป่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพามาชมต้นผักหวานป่านะอันนี้ เป็นผักหวานป่าแต่เอามาปลูกไว้ในบ้านเนาะสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดเลยต้นนี้ต้นเดียวฮะ แต่ว่าต้นใหญ่นะ มี ยอดเพียบเลยนะ เนี่ยต้นสูงประมาณสัก สามเมตรนะ พามาชมผักหวานนะเนี่ย ใครที่ ปลูกเป็นสวนก็ขายได้นะแต่ที่เนี้ยปลูกแค่ต้นเดียวก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้ นี่ฮะน้าเล็กพามาชมต้นผักหวานป่า นะ นะก็ชาวบ้าน ตะเมียงฮะนะ เขาปลูกไว้นะ ก็มาขอซื้อเขาโอ้โหนี่ยอดกำลังงามเลย นะ พอดีที่บ้านได้ ไข่มดแดงมานะก็นึกถึงผักหวานนะ อ่าก็เลย
คิดถึงยายคัดค่ะ
อ่า อ่าเนี่ย
เจ้าของบ้านคือยายคัด
เนี่ยคุณยายเนี่ยยายคัดเนี่ย
ยอด
อ่าปลูก
ฝีมือในการปลูก
อ่าปลูกผักหวานป่าไว้ ต้นเดียวฮะ <laughs> เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย โห เห็นไหมฮะ ยอดสวยๆเลย นี่ฮะวิถีบ้านๆนะน้าเล็กกลับมาบ้านได้ เจอวิถีแบบนี้นะเนี่ยเรามีความสุขฮะนะ นี่ให้ครูทัศน์ปีนเก็บยอดผักหวานนะ
อันนี้ให้หมดเลยเพราะมันแก่แล้ว
อืม
เออแต่
มามาขอซื้อคุณยายนะ อืม
นี่อันนี้ยังมาพอดีเลย อันนี้เริ่มแก่แล้ว
อืม นี่ โอ้โหเนี่ย
อ๋อค่ะเดี๋ยวถึงจะค่ะคุณพ่อ
อ๋อนี่คุณตาอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ
กิ่งหนึ่งพอแต่เขาได้ขายได้กินกันเนาะ ดกมากเลยอ่ะ
นี่ดูฮะเนี่ยยอดเนี่ย
สวยมากเลยอ่ะ
ยอดผักหวานเนี่ย สวยๆ
ต้องมาตื้อใจไว้แต่ให้ลูกสาวกิ๊กเพิ่นแหละ
อืม
เสาร์วันศุกร์แล้วไม่เห็นมาเอา
แสดงว่าไม่มางานเยอะช่วงนี้งานเยอะแล้วก็เรียนในนั้นด้วยแม่
อืม
เขาเรียนชดเชยเพราะว่า
อืม อืม
อืม
มันเวลาเรียนไม่พอเรียนกันทั่วนั่นแหละเลี้ยงเม็ดไปไหนละ
นี่ฮะ
นะ
ไอ้เสม็ดไปไหนละ
จะเม็ดลูกไปที่
โอ้โหดูฮะ
เพชรบูรณ์แล้ว
อ่ะไปทำไมเพชรบูรณ์บ้านแฟนเขา
เนี่ยเนี่ย ยอดงามๆนี่ยอดงามๆ
ไปที่แฟนเขาพาไปเก็บไอ้
อืม
มะขามเทศ
อ๋อ
แล้ว
อืม
แต่บ้านยามียา
ได้ละผักหวานวันนี้จะเอาไป แกงใส่ ไข่มดแดงนะนี่ นะ เนี่ยแหละก็วิถีบ้านๆเราก็แบบนี้แหละฮะนะ เนี่ยมาซื้อยี่สิบบาทนะเนี่ย โอ้โหเก็บเอง <laughs> อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาชมการเก็บผักหวานจากต้นเลยนะกับชาวบ้านเขาครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ